ช่วงนี้บัวจะไม่ไม่ไม่กินปุ๋ยนะครับ เพื่อนๆงดงดใส่ปุ๋ยนะครับ ช่วงนี้เพราะว่า กลางวันแดดจะร้อนมาก แล้วก็กลางคืนอูณหภูมิน้ำจะเย็นนะครับ บัวปรับตัวไม่ทันเนาะ ก็สภาพใบและต้นก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่นะครับ เพื่อนๆต้องเอาหัวเข้าขึ้นมานะครับ ต้องล้างหัวเข้าขึ้นมา อ่าสวัสดีนะครับเพื่อนๆ <laughs> อ่าช่วงนี้อ่าเป็นช่วงอากาศหนาวนะครับ กลางกลางเดือนธันวาเนาะ เอ่อ กลางวันอูณหภูมิน้ำจะร้อนมากนะครับ ถ้าอ่า ถ้าเพื่อนๆปลูกบัวยักษ์หรือบัว ทั่วๆไปทุกสายพันธุ์เลยนะครับ ช่วงนี้ บัวจะเหมือนว่าจะโชมจะโทรมและชะงักแล้วก็ตายนะครับ ช่วงนี้บัวจะไม่ไม่ไม่กินปุ๋ยนะครับ เพื่อนๆงดงดใส่ปุ๋ยนะครับ ช่วงนี้เพราะว่า กลางวันแดดจะร้อนมาก แล้วก็กลางคืนอูณหภูมิน้ำจะเย็นนะครับ บัวปรับตัวไม่ทันเนาะ แต่ถ้าเราปลูกในกระถางใหญ่ๆใหญ่ๆนะครับกระถางนี้เป็น เป็นกระถางใส่แช่กุ้งแช่ปลานะครับ จุน้ำได้สามร้อยห้าสิบลิตรนะครับ ต้นนี้ก็เป็นบัวกลีบซ้อนก็จะ ทนสภาพอากาศที่ กลางวันร้อนและกลางคืนเย็นได้นะครับ ก็จะไม่โทรม ก็จะงามนะครับ ส่วน กระถางเล็กๆที่ เป็นกะละมังไซส์ใหญ่ช่วงนี้จะ ถ้าบางต้น จะดูโทรมแล้วก็ลงหัวเลยนะครับ เพื่อนๆก็ ไม่ต้องตกใจว่าบัวจะตายนะครับ ถ้าเกิดว่าใบเขา โทรมแล้วก็ เน่าหมดเลยก็ให้เอาหัวเข้าขึ้นมาแล้วก็ล้างให้สะอาดนะครับ ล้างให้สะอาดแล้วก็ เอาไปแช่ไว้ในกระถางใหญ่ๆนะครับ น้ำลึกๆ อูณหภูมิเย็นๆนะครับ ประมาณสัก มกราถึงกุมภาเขาก็จะแตกแตกตายอดขึ้นมาใหม่ให้ให้ผ่านเลยหนาวนี้ไปก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวลุงยาจะพาไปชม ต้นที่เขาโทรมแล้วก็ลงหัวนะครับ นี่นะครับ <laughs> กลีบซ้อนต้นนี้สวยสวยสวยมากแล้วก็ <laughs> อ่าโตเต็มที่เลยนะครับนี่นะครับ อ่าดูมือลุงยานะครับสองมือเลย เดี๋ยวไปชมกันนะครับ อ่ะก็นี่นะครับ ก็สภาพใบและต้นก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่นะครับ อ่าเพื่อนๆต้องเอาหัวเข้าขึ้นมานะครับต้องล้างหัวเข้าขึ้นมา แล้วก็แช่น้ำไว้ อ่านะครับ อ่าเดี๋ยวลุงยาจะเอาหัวเขาขึ้นมาเนาะ อ่ะครับนี่นะครับ แล้วก็ล้วงล้วงหัวเขาขึ้นมาเลยนะครับ นี่ นี่นะครับ นี่นะครับเขาก็จะมีประมาณนี้นะครับนี่นะครับ อ่ะนี่ อ่านะครับ ก็เอาขึ้นมาแล้วเราก็ตัดรากตัดกิ่งก้านเขาออกเลยนะครับเดี๋ยวลุงยาไปเอากรรไกรก่อนนะครับ อ่ะได้แล้วครับ ก็เอากรรไกรตัดรากเก่าเขาออกเลยนะครับเนี่ยนะครับ อ่าแล้วก็ตัดใบเขาออกเลยนะครับเนี่ยนะครับ อ่าแล้วก็จะเหลือตาตายอดเขาหนึ่งตาเหลือเหลือเหลือตายอดเขาไว้นะครับ นอกนั้นเราก็ตัดออกหมดเลยนะครับ แล้วก็ อ่าเสร็จแล้วเราก็ไปแช่ไว้ในน้ำน้ำที่ว่า กระมังใหญ่ๆนะครับอันนี้จะเล็กไปหน่อยเนาะ แช่ไว้เลยนะครับประมาณเดือน ปลายเดือนมกราถึงกุมภาเขาก็จะแตกออกมานะครับช่วงนี้จะไม่มีการแตกนะครับเพราะว่าอากาศอูณหภูมิน้ำจะเย็นมาก นะครับ เดี๋ยวลุงยาก็ แช่ไว้ในนี้ก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับเดี๋ยวลุงยาจะพาไปดู อ่ะก็นี่นะครับ อ่ะ สภาพการลงหัวเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เอาหัวเขาขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็ล้างล้างเก็บไว้อ่ะนี่นะครับ อ่ะนี่ อ่ะนี่ครับ ก็ลงหัวกลมสมบูรณ์เลยนะครับ อ่าเสร็จแล้วเราก็ตัด ตัดรากรากเก่าออกนะครับตัดรากออกเลย รากเขาก็เน่าหมดแล้วนะครับ อ่าเสร็จแล้วก็ตัดใบเขาออกเลยนะครับ ก็ นี่นะครับ ก็จะเหลือหัวหัวอ่าใสๆ กลมๆนะครับ อ่าเดี๋ยวเราลุงยาพาไปชมอีกต้นหนึ่งนะครับนะครับ อ่ะก็ นี่นะครับต้นนี้นะครับ <laughs> ข้าวยากสักนิดนึงนะครับ อ่าเดี๋ยวลุงยาให้สังเกตให้ดูชมใบนะครับเนี่ยนะครับใบเขาจะมีประมาณนี้นะครับนี่นะครับ นี่นะครับ เอ่อถ้าเราไม่เอาหัวขึ้นมา อ่า ก็ โอกาสที่เขาจะเน่าเน่าก็เพราะว่ารากรากเขาลามเข้าไปที่หัวนะครับต้องเอาหัวเขาขึ้นมานะครับนี่นะครับ อ่ะเนี่ยเนี่ยดึงขึ้นมาเลยนะครับ อ่ะนี่ <laughs> อ่าเพื่อนๆเห็นไหมครับนี่นะครับ ก็ นี่นะครับ อ่ารากเขาก็จะเน่านะครับแล้วถ้าเราไม่เอาขึ้นมาเนี่ย เอ่อดินก็จะเป็นกรดนะครับเพราะว่ารากเขาเน่าแล้วก็จะลามลามไปกัดที่หัวทำให้หัวเน่าได้นะครับต้องเอาขึ้นล้างเอาขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็ตัดราก ตัดรากเขาออกนะครับ อ่าแล้วก็ตัดใบเขาตัดใบเขาออกด้วยนะครับนี่นะครับ อ่ะให้เหลือแต่ตาตายอดยอดยอดอ่อนไว้นะครับเหลือยอดอ่อนไว้นะครับ อันนั้นก็เล็มเล็มออกให้หมดนะครับ ก็ เดี๋ยวเราเอาไปแช่ที่อ่างน้ำลึกกันนะครับนะครับ อ่ะครับ นี่นะครับหลังจาก <laughs> แสงแดดส่องตานะครับ อ่าหลังจากเราเราล้างหัวบัวมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ หาอ่างที่น้ำลึกๆหน่อยนะครับเพื่อ เอ่อผลกระทบของแสงเวลากลางวันเนี่ยแดดจะร้อนมากแล้วก็นะถ้าอ่างเล็กๆน้ำจะร้อนนะครับ อ่าลุงยาก็เอามาใส่ไว้ในอ่างอ่างนี้นะครับเป็นอ่างอ่างน้ำลึกนะครับ อ่าจุน้ำได้สามร้อยห้าสิบลิตรนะครับก็จะไม่มีผลต่อบัวนะครับ อ่า ลูกไม้ต้นต้นที่หนึ่งกลีบซ้อนก็ยังงาม <laughs> ยังงามอยู่เหมือนเดิมนะครับนี่นะครับ ใบเขาก็จะ ลักษณะพิเศษของต้นนี้ก็คือ อ่าทรงใบก็จะมีปุ่มๆมีลายลวดลายสวยงามชัดเจนเลยนะครับ และกลีบดอกที่ <laughs> โตมากนะครับกลีบดอกโตมาก เอ่อกลีบที่ซ้อนกันเจ็ดกลีบขึ้นไปนะครับเรานับขึ้นไปอย่างนี้นะครับเจ็ดกลีบขึ้นไป เอ่อ ก็ต้นนี้ก็ให้เมล็ดเอ่อ ให้เมล็ดงอกอ่าสองสามต้นแล้วนะครับปีหน้าก็คงจะได้ <laughs> ได้ชมสีอื่นๆแล้วก็กลีบเขาก็ซ้อนเหมือนเดิมนะ <laughs> ก็ถือว่าสุดยอดเลยนะครับต้นนี้ นะครับไม่ทำให้ผิดหวังเนาะ อ่าคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับเพื่อนๆไปดูบัวที่บ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบัวยักษ์หรือบัวผันหรือบัวฝรั่งนะครับถ้าต้นโทรม เหมือนกำลังจะตายก็เอาขึ้นมานะครับตัดรากออกล้างล้างให้หมดเลยนะครับแล้วก็แช่ แช่ไว้ในน้ำลึกๆนะครับจนฝ่า อ่าอุณหภูมิบ้านเราจะหนาวไม่นานนะครับประมาณมกรากุมภาก็คงจะหายหนาวนะครับพอหายหนาวแล้วเนี่ยเขาก็จะแตกตาอ่อน อ่าฟื้นขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ ก็ <laughs> อ่ามีประมาณเท่านี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะครับไปแล้ว นี่นะครับ ดอกใหญ่มาก <laughs>